ครับ เขาหน้าปลาแล้วน้ำลงห้องลงคลองก็ห่อผักตบครับ มื้อนี้ก็มาอีกครับมื้อหนึงมื้อวานก็ได้ไปแล้วครับ แล้วแรงล่ะ มื้อนี้ก็มาอีกครับมาแก่มาแก่ตัวครับ มาซ้ำไม้ครับมื้อนี้ ซ้ำไม้ครับ ห่อผักตบครับห่อแล้วเก็บปลาครับ กำลังเอาอยู่ครับอยู่ลุ่มพุ่น
ไว้บ่ล่ะนี่ ถ้าขึ้นไว้บ่
กำลังเก็บออกแล้วล่ะครับ
ขึ้นขึ้นนี่บ่
ไปลังไป
เดี๋ยว
กำลังสิหาปลาครับบัดนี้
แก้ขึ้น
เก็บผักตบแล้วก็หาเอาเก็บเอาปลาครับ
ตบยันลงแน่น่ะหางมันเก่าแล้วบ่
เทียก็ได้ฮอดกบลงเทียก็ได้ฮอดเอียนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปต้องอยู่เทิงได้มันจังสิขึ้นได้
เทียก็ได้ฮอด ปลาสลิดก็มีปลาตองก็มีครับ
โอ้ยมันโจมมาได้เด้อพี่มันมาฟังพี่เลย
กำลังยกขึ้นครับ
เออ เอา เหยียบเด้อจับดังบ่ ขึ้นมาพี่ เป็นตะหลูแท้
หนักครับมันขี่สนมหลายครับ
พ่อถ้าตัดเก็บออกน้ำซะก่อนเก็บออกน้ำ
ขี่สนมหลายครับมันหนัก
เอาเนี่ยครู
เอาจับ เอียง
อะไร เด้อถุงเอามาใส่ในนี่ที่มันสิมื่นกูลุยลงน้ำเลย
อืม
บักหอยบาน
กำลังหาอยู่ครับ
นี่ใส่น้ำกันนี่บ่
ใส่กันหมด
ที่บ่ตายบ่
ไปเสร็จกันเลยแล้วจะไปแยกเอา
บ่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 ใส่ตัวนี้
ปลาบ่ตาย
บ่บ่บ่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไปหาให้กันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ใส่ปลาใส่ถุงหอยมา
นี่หางออกหน้าปุ่น
โง่บ่
สวดสวดเลยบัดพี่น้อง
อืม
หัวมัน
มีทั้งปลาสลิดมีทั้งปลาคอครับ
ผู้บ่มาเห็นหัวมันก็บ่กล้าจับได้
มีทั้งงูครับ
หางกินเลย
บ่กล้าจับได้คันบ่เห็นหัวมัน
ปึ๊บ
นั่นไปละไปแล้ว
งูก็มีครับ นี่แหละครับห่อผักตบ น้ำห้วยน้ำหนองครับน้ำบกใบ
นี่หัวมันขาดัง
น้ำบกใบกับห่อผักตบครับ
อืม
เก็บผักตบเอาแล้วก็เก็บปลาครับ
ดึงไปหลดพลัง
เอาพี่พี่พี่
ปิ๊บบับ
งูก็มีครับเก็บติดดุกเลย
จับที่ตกเลย
ครับจับหางวีเลยครับงูก็หลายครับ
เอาตานี่
ปลาครับสลิดครับนั่นสลิด
กระเลือด
กระเดือดก็มี
ช่อนคือว่าเห็น
ปลาช่อนก็มีครับ
คุ้มจริงๆก็คือบักหอย
หอยก็มีครับหอยหอยหอยครับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่ มาซ้ำไม้ครับมาแก่มือ
เยอะ
ดาไปเจอ
ซ้ำไม้ครับ
อยู่ในนี่ละ เดี๋ยว
นี่ปัตตาลี
สลิดครับสลิดนี่อ้อสลิดแมวงามครับ พุทตากับนุ่งเสือหนังครับห่อนแห้ง
เอาเก็บเอาหอย
ตากแดดแม่แม่ครับตาใจสุกั้งก็มีครับ
อ้าว กั้งที่กั้ง
หอยเชอรี่หลายแห้งครับ ทั้งปลาสลิดก็มี ปลาตองมีบ่งวดนี่
มี
ตองบ่ ใจพี่น้องเบิ่งครับวิถีอีสานหากินหาอยากครับ
เอาบักหอย
เก็บเอาหอยเก็บเอาหอย
ได้หยังก็เอาเบิดครับได้หยังก็เอาเบิด
เก็บเอาหอยเก็บเอาหอย
วิถีอีสานครับหากินน้ำหงน้ำหน้าครับ
หอยหลายแห่ง
ได้หยังก็เอาครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสุดท้าย
หากินตามฤดูกาลพี่น้อง ยามน้ำบกก็ห่อผักตบยามเกี่ยวเขาก็หางแหวหนูครับ
นี่ปลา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 
ครับครับครับโอ้สวยงามครับมีใส่ครับใส่สวย งามงามงามครับ
โอ้ยเมื่อไร
หอย
หลายยังแบบหอย
หอยเสือรีหลายครับเอาไป
รอบนี้
เอาเอา
ก้อย ใช้ก้อยครับ ใช้ก้อยหอยเสือรีครับ นี่แหละครับห่อผักตบ
ยันออกครับผม
ครับ
ครับ
เก็บไปเรื่อยๆครับ
เย็นหน่อย
บาทหนึ่งก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
บักหอย
สามคนสี่คนแบ่งกัน พอดีแล้วแรงก็เอาครับหากินหาอยาก ตามวิถีอีสานเฮานะครับนอกขอกหน้าเฮาเนาะครับเนาะ แล้วครับหอย น้ำบกครับห่อผักตบเก็บปลา
คอ
คอก็ได้ครับ ตัวใหญ่ใส่งามๆครับ
ลูกขึ้นอีกเป็นยังล่ะ
เอานี่ละ
มันบ่เบิด
เอาไปเอาไปก็บ่เอง
เสื้อหลีลายครับ
มันบ่เห็นป่า
กั้งก็มีครับ
พี่เด้พี่
เนี่ยพี่ชอนพี่ชอน
สลิดก็มี
นั่นล่ะมันอยู่ทั้งลุ่มป่า
ปูน ปูน
โอ้ทั้งลุมครับทั้งลุมผุนโอ้ลายลายอยู่ครับลายอยู่
นี่พี่ขึ้นมา
เก็บบ่ทันแล้วครับมันเป็นสนม อยู่ก้นครับพันกันอยู่ลุมผุนโอ้ปลาคอปลาคอปลาสอนครับ
โอ้นี่
ปลาสอนครับสอนงามๆครับโอ้
นี่
ครับสอนครับสวยๆครับ
เกือบรุดมือ
อย่าหลุดมือเด้อล่ะ <laughs> อย่าหลุดมือเด้อ
เก็บลูกนี่สวยๆบ่
จับพยายามจับแน่นๆ
เรียนออกแล้ว
บอกแล้ว
ยังไปแล้ว
เอี้ยนหลุดบ่
บ่มันเนี้ย
สนมนี่ละ
มันออกบ่ได้
มันอยู่ทั้งลุ่มมาจับ
มันลุม
ถือว่าคุ้มค่าอยู่เนาะหลายเติบอยู่เนาะ
บ่หอย
หลายเติบอยู่
มันสิยังอีกอยู่
ทั้งลุมก็ยั่งครับ
ถ้าได้คุ้มค่าอยู่
นี่แหละครับหากินหาอยาก เขาหน้าปลาแล้วน้ำบกดำ ลงหนองครับ ยามเกี่ยวเขากับทางแห้วหนูแล้วก็ห่อพักตบครับ ก็ยังเกาเบิดครับ
ถ้าอยากก็มากินกันเด้อ
<laughs>
นี่ปลาขี้ตอม
ปลาตอมก็มีครับ ที่สวย
ปลาขี้เหลว
ที่เดือดก็มี
หอยนี่ว่ามันขัดมาใส่เดียวเลยดิ
นี่ครับ โอ้ยได้แมงดาครับโซ่นะครับโอ้แมงดาครับแมงดางามๆครับโอ้แมงดาหน้าครับ
โอ้ยเดียว
ตำแก้วแซ่บๆครับครับแมงดาครับไก่หอดแมงดาครับ
แมงดาแมงดา
ตัวละหลายบาทที่ได้
แมงดาหน้าครับตัวละหลายบาทอยู่ได้ครับ นี่ครับหากินหาอยาก
เอาลงน้ำบักหอย
บ่
เออเนาะ ลงน้ำบักหอยหั่นล่ะ
สวยๆครับ ใส่สวยๆกำลังเก็บ
มันสิมาแท่งปลา
ออกแบบชิบหาย
หอยอยู่ครับ โอ้ยหอยหลายแห้งพี่น้อง พี่ต้มครับ ต้มจำแก้ว
โอ้โคตรบักหอยเว้ยหน่วยนี่
โอ้ หอยใหญ่ครับ <laughs> หอยใหญ่ครับ
<laughs> โคตรบักหอยใหญ่กว่ากำปั้นอีกนี่
ใครกับใหญ่ก็กับมืออีกครับนั่นโอ้ใหญ่แห้งครับ โอ้สลิดก็ได้ครับ โอ้ตานี่หลายเติบ เก็บต้นเติบครับแต่สีแล้ว
หอยปลาคอไปใส่วะ
ก็คอบ่มีบ่
มากันมัน
ก็ยังมันตามขาอยู่เนาะ
อืม ตองก็บ่เห็นเลย
อืม
ก็จองก็เห็นดู
เห็นตัวหน่อย
เออก็นอน เก็บเอาแม่หน่อยๆก็กินดีคือกันนั่นละ
เก็บหอยครับหอยหลายแห้งมีแต่ของดีครับก็จะได้ขึ้นมามีแต่ของเอาครับ
อืม ดีทั้งนั้น
ตำแก้วต้มจำแก้วครับ
แล่นออกอีหลี
ไม่เห็นแล้วบ่
บ่
สลิดปลาตอง
เล่นขึ้นว่าไปเถอะ
ไปละ
ปลาคอก็มีปลาสลิดก็มีปลาตองก็มีครับ
มันเสียน้ำที่ละกอมันมันเสียอยู่นี้
มัน
มันบ่ทันเบิดบ่อยู่ทั้งลุมพุ่น
เออ คือมันบ่ทันได้เบิดเอาจัก
เอาเนี่ย
ทั้งลุมพุ่นเด้ ไทยพี่น้องเบิ่งครับนี่แหละครับ ที่หากินน้ำอีสานบ้านเฮาครับบ้านนอกขอกหน้าเฮาครับ โอ้นั่นเด้บ่อนจั่วๆไอ้มันยังนั่น
เจ๋ง
โอ้หลายเติบอยู่ครับคุ้มค่าแห้งตานี่
<laughs>
โซ่บังครับโอ้หลายเติบอยู่ครับ พี่ปากเอาแน่แห้งมันจักหน่อยเบิ่ง โอ้ หลายแห้งครับพุ่น
เห็นบ่
พี่ติปลาใส่งามครับพุ่น
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่โอ้งามแห้งพี่น้อง ครับ ยกขึ้นเบิ่ง สวัสดีครับบาทโอ้แบบหลายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ปวดแขนเลยครับอ่าคลิปนี้แค่นี้แหละครับ